วันนี้ผมพาน้องๆทั้ง 3 คนนี้โอ้โหหน้าตาน่ารักมากหน้าดูแบบอ้วนๆกลมๆหมีๆกันทั้งนั้นเลยอาจจะบอกว่าทั้ง 3 คนเนี่ยดูดีกันมากๆเลยนะครับแต่เกรดหรือค่าตัวน้องเนี่ยไม่ได้สูงมากนะเมื่อเทียบกับความสวยขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับผมกลับมาที่ฟาร์ม heropom ของเรากันอีกแล้วนะครับผมมากันที่นี่ก็ต้องเจอความน่ารักของเด็กๆที่ฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ผมพาน้องๆทั้ง 3 คนนี้โอ้โหหน้าตาน่ารักมากหน้าดูแบบอ้วนๆกลมๆหมีๆกันทั้งนั้นเลยอาจจะบอกว่าทั้ง 3 คนเนี่ยดูดีกันมากๆเลยนะครับแต่เกรดหรือค่าตัวน้องเนี่ยไม่ได้สูงมากนะเมื่อเทียบกับความสวยขนาดนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ฟาร์มเนี่ยจะมีการฝังไมโครชิปน้องๆทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ความมั่นใจความถูกต้องตรงตัวเนี่ยไม่มีผิดพลาดแน่นอนเพราะอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเวลาเราโพสใช่ไหมครับเราก็จะใส่เลขท้ายเนาะ6675 ก็จะเป็น HRM 6675 แบบนี้ครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะบ่งบอกตัวตนของน้องแต่ละคนเรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ HRM 6675 นะครับ HRM 6675 นะแบบนี้น่ารักมากๆเลยหมีคนนี้อาจจะบอกว่าสีเขาจะไม่ได้ออกเป็นส้มนะครับเขาจะเป็นออกครีมครีมสว่างๆนะครับครับผมสำหรับสีของน้องเนี่ยก็จะมีสีมือเทาๆอย่างเงี้ยเนาะอยู่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยครับแต่ความอ้วนกลมขาเขือดูสิทุกคนน่ารักมากนะครับฟาร์ม heropom ของเรานะครับเป็นฟาร์มที่ผมใช้คำว่ามีมาตรฐานนอกจากคุณลูกค้าจะรับน้องไปแล้วการดูแลการรับประกันของที่เนี่ยมันสำคัญมากๆการรับประกัน30วันสำคัญยังไงจริงๆการรับประกันที่ถูกต้องนะครับตามทฤษฎีเนี่ย14วันก็โอเคแล้วแต่ฟาร์มของเรารับประกัน30วันครับไข้หัดลำไส้ชนิดพาโวไวรัสโคโรนาไวรัสที่นี่เป็นฟาร์มแรกในเมืองไทยนะครับต้องดูดีๆนะครับว่า30วันเขารับประกัน cover อะไรบ้างนะครับผมต้องเปรียบเทียบกันดีๆเลยของเราเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรา มีน้องที่ราคาค่อนข้างสูงอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยจริงๆผมบอกเลยว่าคุณความเป็น service เข้าไปนะครับผมเราไม่ได้ขายความเป็น service charge เข้าไปว่าเฮ้ยฉันจะต้องดูแลเพราะฉันบวกราคาค่าดูแลไม่ใช่ครับแต่ที่นี่เรามีทีมหมอมีโรงพยาบาลเรามีคนขับรถที่พร้อมที่จะขับรถไปดูแลคุณพาไปดูน้องหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแลน้องหมาให้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกค้าอุ่นใจได้เวลาที่จะรับน้องปอมจากที่ฟาร์ม heropom นั่นคือข้อแตกต่างจริงๆครับผมอ่ะเรามาชมความหล่อของคนนี้กันต่อนะครับผมของคนนี้ HRM 6675 เนี่ย นอกจากความมุมด้านหน้าที่อ้วนกลมหล่อแบบนี้แล้วดูมุมด้านหลังมุมด้านข้างนะครับ เห็นทรงน้องไหมครับ สุนัขที่มาจากสายเลือดที่เป็นสายเลือดแชมป์เนี่ยเขาจะมีไหล่ที่สูงทรงที่สวยแบบนี้มันจะมีความเชิดแบบนี้นะครับจะบอกว่าเกรดนี้เนี่ย45ใบเทาเท่านั้นนะครับไม่ได้สูงเลยนะครับผมกับความแบบหุ่นทรงเป๊ะขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมครับเวลาอธิบายเห็นชัดแบบนี้เลยครับผมเวลาอธิบายอะไรอย่างเงี้ยต้องเห็นชัดแบบนี้ต้องมีความชัดเจนนะครับในเรื่อง body หุ่นทรงมุมอะไรทุกอย่างของที่เนี่ยจะชัดเจนมากนะครับตำแหน่งหูความสวยนะครับนี่คือคนที่1นะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็มาได้ที่ LINE @heropom นะครับส่วนน้องคนนี้ก็จะออกเป็นสีส้มครับผมก็จะมีเทาๆติดนิดนึงตรงนี้นะครับเล็ก เล็มก็ออกแล้วถ้าใครไม่ชอบที่จะมีเทานะครับแต่ว่านี่คือเอกลักษณ์ของเขาครับผมน้องคนที่2น้องผู้ชายเหมือนกันนะครับ HRM 6680นะครับ HRM 6680คนนี้หล่อ จะบอกว่านะครับผมการที่ รับน้องที่ฟาร์ม heropom เนี่ยของเรามีสอนการเลี้ยงด้วยเรามีทีมงานที่โทรไปสอนด้วยนะครับมีวิดีโอส่งให้ คือทุกอย่างเยอะมากแต่ถ้าใครมาที่ฟาร์มเราเน้นการมาที่ฟาร์มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการมาที่ฟาร์มเนี่ยจะช่วยนะครับผม ให้เราได้ซักถามในข้อสงสัยเราสอน1ชั่วโมงเลยครับเวลาลูกค้ามาที่ฟาร์มของเรานะครับเราสอน1ชั่วโมงเลยนะครับสอน1ชั่วโมงเผลอๆมากกว่านั้นอีกเพราะกว่าจะคุยกันจบนะครับต้องเผื่อเวลามาให้ด้วยเราเน้นการให้ข้อมูลจริงๆเราอยู่บนความเป็นจริงครับเราเน้นการให้ข้อมูลลูกค้ามากๆเพราะว่าการให้ข้อมูลเป็นเรื่องที่สำคัญเราจะเลี้ยงน้องหมา1ตัวนะครับเขาอยู่กับเรานานเพราะฉะนั้นการมีความรู้ความเข้าใจคือสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างน้องคนนี้เดี๋ยวดูมุมข้างด้านข้างนิดนึง ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับกลมป๊อกทุกคนเลยหุ่นทรงหน้ามองด้านข้างด้านหลังเห็นชัดเจนหมดเลยนะครับ เห็น body น้องไหมครับคือคนที่2แล้วนะครับคนนี้ HRM 6680นะครับ HRM 6680นะครับ HRM 6680นี่เห็นไหมครับของเราจะมีการแนะนำการสอนเรื่องการตัดแต่งขนดูแลขนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยสำหรับมือใหม่มาที่นี่คุณได้ข้อมูลไปเต็มๆแน่นอนทำไมเราไม่ไถขนรูก้นให้น้องหมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีข้อมูลเห็นไหมครับขนต้องเต็มนะครับบริเวณก้นแต่เราจะเล็มให้เป็น slope เป็น curve ตามทรงให้เห็นหุ่นทรงของน้องปอมจริงๆฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่2ครับผม คนต่อไปจิ๋วกว่าเพื่อนเลยนะครับในบรรดาพี่น้อง3คนนี้ผมจิ๋วที่สุดเลยครับใครชอบ สั้นกระทัดรัดลงมานิดนึงนะครับก็คนนี้ได้นะครับ จะบอกว่าอย่างเงี้ย30 38ใบเทาอะไรเองอ่ะโอ้โหแต่คุณได้น้องหมาที่เป็นเกรดเนี้ยหน้าหล่อหน้าเหมือนหมีเลยนะครับผมทำไมเราถึงต้องนิยามว่าปอมเนี่ยหน้าเป็นอะไรหน้าหมีนู่นนี่นั่นก็ดูตอนเด็กนะครับน้องที่เป็นอย่างเงี้ยหน้าเขาดูเหมือนตุ๊กตาหมีน่ารักจริงๆนะครับผม อย่างนี้หุ่นทรงเดี๋ยวดูหมายเลขไมโครชิปของน้องก่อนนะครับ HRM 6678นะครับสำหรับน้องคนนี้ 6678 นะครับตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยในบรรดาพี่น้องนะครับน้ำหนักอายุประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4-5 ขีดเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 4-5 ขีดเท่านั้นเอง ประชาสัมพันธ์นะครับสเปรย์พอยต์แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้กดกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามกดในตะกร้า TikTok นะครับผมก็ได้นะครับหรือจะสั่งเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับผมนี่ เดี๋ยวได้เจอกันสำหรับตัวนี้นะครับวันนี้มาแล้วตามคำเรียกร้องครับผมเดี๋ยวจัด flash sale ให้ด้วยนะครับจัดโปร 11 11 ให้ด้วยเลยวันนี้ครับผม น้องคนนี้ HRM 6678 HRM 6678 ครับผมเป็นตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยครับดูหุ่นทรงนะครับน้องปอมที่นี่นอกจากจะน่ารักแล้วหุ่น body ต้องได้ด้วยเห็นไหมครับทรงด้านข้างเห็นไหมมันต้องสั้นกระชับแบบนี้นะครับต้องสั้นกระชับแบบนี้แถมความซนไปให้ด้วยนะครับหลายคนอาจจะเข้าโวยวายอย่างเงี้ยจริงๆอยู่ที่การเลี้ยงดูเลยลูกค้าของเราเราสอนเราแนะนำเรามีเทคนิคแบบพิเศษสอนแนะนำเพราะฉะนั้นน้องๆจะน่ารักจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆจะไม่ซนไม่ดื้อนะครับผมถ้าเลี้ยงตามวิธีที่เราแนะนำนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็อยากจะฝากทั้ง3แสบไว้ด้วยนะครับกับความน่ารักกลมๆแบบนี้วันนี้พามาให้เห็นความหมีความฟูความพองนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาที่ฟาร์มนะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงมาได้ที่ลาดพร้าว 101 ซอย 46 นะครับนัดเวลากันล่วงหน้านะครับเราจะได้มีห้องไว้รองรับไว้ต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ